อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ Macbook เสียเยอะมากๆ คืออะไรรู้ไหมครับ ความร้อนนั่นเองครับ และความเชื่อผิดๆที่ว่า Macbook ระบายความร้อนที่คีย์บอร์ด นั้นผิดที่จริงคืออะไรมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ครับผมนะครับ สาเหตุสำคัญนะครับ นอกจากความชื้นนะครับ ที่ผมเคยบอกไปครับผมเดี๋ยวนี้ผมซ่อม อาการความร้อนนั่นเองครับผมความร้อนสะสมทำให้เครื่องรุ่นใหม่ๆครับผมที่ตัวเท่าเดิมครับแต่แรงเหลือเกินนะผมทำให้มันเสียเยอะมากๆครับผม CPU เสียนะครับPCS เสียผมการ์ดจอเสียนี่คือเกิดจากความร้อนทั้งสิ้นนะผมและ เราจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าเครื่องอ่ะ ความร้อนอ่ะมันจะทำให้เครื่องเสีย จริงๆใน Apple มันมีบอกอยู่แล้วนะผมในตัวซอฟต์แวร์เองครับผมบอกว่าความร้อนตัวเครื่องเท่าไหร่ แล้วเราจะระบายความร้อนยังไงล่ะ เราไม่ต้องระบายความร้อนยังไงครับผมเราแค่ไม่ต้องทำให้เครื่องอะกักความร้อนก็พอครับผม รู้ไหมครับเมื่อก่อนครับคนคิดว่าระบายความร้อนผ่านช่องคีย์บอร์ดที่มันเป็นร่องๆเงี้ยแล้วความร้อนจะพุ่งออกมาฟูฟูฟูจริงๆคิดผิดนะครับผมไม่ใช่ตรงนั้นครับผม แล้วรุ่นใหม่ๆครับ Apple ทำมาครับเพื่อป้องกันอะไรไหมครับป้องกันความชื้นโดนไปทางคีย์บอร์ดครับผมรุ่นปี 2018 19 นะครับหรือ 2020 มีตัวกันความชื้นลงไปแล้วนะครับผมไม่ทำให้สมมติว่าน้ำหกไปไม่ทำให้โดนบอร์ดโดยตรงครับผมป้องกันได้เยอะมากๆครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีมากๆครับแล้วความร้อนระบายผ่านตรงไหนล่ะ นี่ครับผมอธิบายให้ฟังปุ๊บปิดไว้นะครับ นี่ครับ เวลาปิดฝาเนี่ยตรงนี้จะเห็นร่องใช่ไหมครับ ร่องตรงนี้นี่ครับผมความร้อนจะออกมาทางนี้ครับแล้วก็ นี่ครับทางนี้ ที่เสียงออกมาเนี่ยครับ นี่ทางนี้ครับผม3ช่องนี้ครับผมแล้วมันจะออกมายังไงล่ะ มันอยู่ข้างใน นี่ผมอธิบายให้ฟังนะนี่ผมเปิดฝาหลังให้ดู ปุ๊บ ข้างในมีพัดลม2ตัวถูกต้องไหมครับ จุดความร้อนที่เยอะที่สุดของตัวเครื่องคือ CPU ครับผมเวลาเปิดเครื่องปุ๊บ CPU วิ่งร้อนมากร้อนจนมือแตะไม่ได้ครับผมนั่นคือที่เขาเอาซิลิโคน CPU เนี่ยมาปาดไว้ตรงคอของ CPU ครับผมเพื่อให้ความร้อนมันถ่ายเทมาที่ซิงค์ระบายความร้อนได้สะดวกนั่นเองครับผมซิงค์ยาวๆใหญ่ๆตรงนี้ครับผมพอความร้อนอยู่ที่สะสมอยู่ที่เหล็กตรงนี้ครับมันมาเจอกับพัดลมครับพัดลมตัวนี้ ก็หมุนครับพัดแล้วมันยังมีลูกยางกันความร้อนไว้อีกว่าไม่ให้มันกลับไปตัวเครื่องพัดออกไปทั้งช่องเหล็กตรงนี้ครับ ช่องเหล็กที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่ใต้เครื่องครับมันพัดออกไปตลอดเวลา ฟูฟูฟูบางคนสังเกตง่ายว่าตัดต่อหนักๆพัดลมจะเสียงดังขึ้นอัตโนมัตินั่นแหละครับเป็นCPU สั่งงานให้พัดลมอ่ะมันวิ่งรอบแรงขึ้นไม่ทำให้ตัวเครื่องเสียได้เร็วครับผมพัดออกไป ยิ่งรันหนักแค่ไหนมันยิ่งพัดออกไป แรงแค่นั้นเลยครับผมเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนรู้แล้วเนี่ยจะป้องกันยังไงล่ะนะครับ เมื่อก่อนที่ทุกคนใช้งานเสร็จแล้วไม่กล้าปิดเครื่องเลยแล้วเก็บใส่กระเป๋าเลย กลัวว่า เอ้ย มันร้อนระบายทางคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วระบายไม่ได้ทำไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนสามารถปิดเครื่องได้เลย นะครับผม แค่เวลาตอนใช้งานนะผมอย่าวางไว้ครับ ที่กักความร้อนอย่างเช่น ที่นอนนะครับผม พื้นยางครับผม หรืออะไรก็แต่ที่มันไม่ระบายความร้อนครับเขาชอบพื้นลื่นๆครับ เย็นๆแต่ไม่ใช่ความชื้นนะครับผม แล้วยิ่งพัดลมที่เป็น stand นะครับผม อันละ100-200ที่ทุกคนเห็นว่ามันถูกไม่เห็นค่ามัน อันนั้นนะครับ ช่วยให้เครื่องครับ ใช้งานได้นานมากๆเลยครับผม และอีกหนึ่งโปรแกรมที่อยากให้ทุกคนมีติดเครื่องไว้ก็คือ Mac Fan Control นะครับผม มาช่วยดูเรื่องพัดลมนะครับผม ตอนนี้ก็ทุกคนก็รู้นะครับว่าเครื่อง Mac ระบายความร้อนตรงไหน จะได้ใช้ Mac ไปได้นานๆถ้าทุกคนชอบนะครับ คลิปความรู้นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ยังไงฝาก YouTube นะครับ Channel HoukandBank ด้วยครับผม เจอกันในความรู้หน้าครับผม HoukandBank สวัสดีครับ